อาร์เซนอลน่าจะมีการวางแผนการเล่นที่เน้นความหลากหลายทั้งในเกมรุกและเกมรับในการเจอกับเชลซี โดยมีรายละเอียดที่น่าสนใจดังนี้ การจัดตัวผู้เล่น คาดการณ์ว่าอาร์เซนอลจะจัดผู้เล่นในระบบ สี่ถึงสามถึงสาม โดยมีผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามคือดาบิด รายา เบน ไวท์ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มากันเยส ทาเคฮิโร โทมิยาสึ เดแคลน ไรซ์ จอร์จินโย ฟาบิโอ วิเอรา บูคาโย ซาก้า ไคฮาแวร์ต และกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ การเน้นลูกตั้งเตะ อาร์เซนอลเป็นทีมที่อันตรายจากลูกตั้งเตะ ซึ่งทำประตูจากลูกตั้งเตะได้มากที่สุดในฤดูกาลนี้ ดังนั้นคาดว่าอาร์เซนอลจะใช้ประโยชน์จากจุดนี้ในการสร้างโอกาสทำประตู การวิเคราะห์จากกูรู คริสตันนักวิเคราะห์จาก บี บี ซี คาดการณ์ว่าอาร์เซนอลจะบุกไปชนะเชลซี สองถึงศูนย์ ในขณะที่พอลเมอร์สันอดีตกองกลางอาร์เซนอลมองว่าทั้งสองทีมจะเสมอกัน หนึ่งถึงหนึ่ง อย่างไรก็ตามแผนการเล่นจริงอาจมีการปรับเปลี่ยนขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความพร้อมของนักเตะในวันแข่งขัน